ที่มีปลอกแขน ขอบพระคุณค่ะ
เขาอยู่เขาอยู่เทิงเวทีนะ เขาเขาเขาขึ้นไปเทิงเวที เออเขาอยู่เทิงเวทีกัน เขาอยู่เทิงเวที เขาอยู่หน้าเขาเลยเขาเขาอยู่กับคุณแม่ เขา อยู่ทาง เออ อยู่ทาง อยู่ไป ด้านหน้าเนี่ย เออเออ
ถวายความเคารพ
เพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้าลูก
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นั่นล่ะ
ตรงหน้า
พ่อกัน
วันนี้ครับ